มาแล้วค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนๆกันทุกคนเลยนะคะมาพาบกันอีกเช่นเคยค่ะสําหรับช่องหวยเด็ดเด่นดังนะคะและงวดนี้ค่ะทางช่องได้เลขเด็ดหวยไทยรัฐนะคะงวดวันที่17มกราคม2565เอามาฝากเพื่อนๆก,กันทุกคนเลยค่ะแต่ก่อนที่จะไปรับชมนะคะก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม และช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะเลขเด็ดหวยไทยรัฐงวดนี้ค่ะจะมีเลขเด็ดอะไรบ้างนั้นไปชมกันได้เลยค่ะเลขเด็ดตัวแรกเลยค่ะเป็นเลข3ตัวนะคะเน้นๆชัดๆกับเลขนี้เลยค่ะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะและตัวนี้นะคะหวยมีไม่เยอะนะคะเตรียมกระดาษจดไว้ได้เลยค่ะและดูกันไปเรื่อยๆด้วยดูให้จบเลยนะคะไปดูตัวต่อไปกันต่อเลยค่ะยังคงเป็นเลข3ตัวเหมือนเดิมนะคะ ตัวแรกค่ะมาแล้วค่ะนี้นะคะตามด้วยตัวนี้ค่ะและตัวนี้นะคะเน้นเน้นค่ะกับเลข3ตัวนะคะและก็เป็นเลข3ตัวสุดท้ายแล้วค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นเลข2ตัวแล้วค่ะไปดูเลข2ตัวกันต่อเลยค่ะเลข2ตัวนะคะตัวแรกค่ะมาแล้วค่ะนี่นะคะตามด้วยตัวนี้ค่ะ ไปกันต่อเลยค่ะเลขสองตัวเหมือนเดิมค่ะตัวแรกค่ะชัดๆค่ะตามด้วยตัวนี้ค่ะ และเลข2ตัวสุดท้ายนะคะสำหรับเลขเด็ดหวยไทยรัฐงวดนี้ค่ะงวดวันที่17เมกราคม2565นะคะเป็น2ตัวสุดท้ายแบบเน้นๆเลยค่ะตัวแรกค่ะมาแล้วค่ะนี่นะคะตามด้วยตัวนี้ค่ะ เป็น2ตัวสุดท้ายแล้วนะคะเอามาฝากเพื่อนๆกันทุกคนเลยค่ะขอให้ทุกคนถูกหวยรวยเบอร์นะคะและอย่าลืมค่ะถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์ขอให้ทุกคนถูกหวยรวยเป็นเศรษฐีกันทุกคนเลยนะคะแล้วพบกันใหม่งวดหน้าค่ะสำหรับงวดนี้สวัสดีค่ะ